ขอตุ้มใจเย็นๆ ขึ้นแล้ว ตะเพียนใหญ่
เอา มาเบิ่ง
แล้ว ปูน
เอาเหยาะก็คือเหยาะครับ
อันนั้นอยู่นอกแห อยู่ในแห
เอาเหยาะก็คือเหยาะ หลายคลิปที่ผ่านมาก็เคยมีเอาเหยาะบรรลือโลกเนาะ หัวหน้าเนาะ นี่น้อยๆ นี่ครับ ถ้าภาษาไทยเขาก็เอิ้นว่ารังปลาบ่ แต่บ้านข่อยก็เอิ้นเหยาะ เหยาะอีหลีครับ เหยาะนี่แปลว่าเล็กๆ น้อยๆ นะครับ คือคำว่าเอาเหยาะ เล็กๆ น้อยๆ ก็เลยแปลว่าเอาเหยาะครับ เพิ่นจะเอาแหนี่ปกไว้ ปกข้างป่า แล้วจะรื้อป่านั่นขึ้นครับ ป่านี่หมายถึงว่าป่าหญ้าที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่แหละครับ นี่ขึ้นมาแล้วก็สิมีปลาติดมือติดไม้ขึ้นมา เอาแล้ว เอาเป็นหยังคือดึกถิ่ม หัวหน้า เป็นจังได๋ เป็นหยังคือดึกถิ่ม งึดหลาย ได้ปลาแล้วเขาเจ้าดึกถิ่มเลยครับ เอาเบิ่งใกล้ๆ ลาวจักหน่อย โอ้ย ไปหาพ่อใหญ่กึมเนี่ย โอ้ย เว้าแต่น้อยใจแล้วหัวหน้า แล่น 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 โอ้ย หัวหน้าแล่นแล้วครับ ตากล้อง โอ้ย โอ้ คือบ่อนดีตายแท้ ก็มันก็บ่ดึงมาใส่ฮอนไม้ครับ ก็ โอ้ย เบิ่งเซียนกึม เซียนกึม
ปลานิลไส้สวย
เซียนกึมนี่เป็นอีกผู้หนึ่งครับ ที่คั่นปลาคั่นงัวแซ่บ สมชื่อเขาแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ดึกถิ่มอีกแล้ว โอ้ย เป็นคนหว่านแหที่ใจบุญเด้ครับ เออ ได้ปลาแล้วดึกถิ่มด้วยเด้ครับ หัวหน้าเราสุดยอดว่ะ มาอีกละ มาอีกละ ปลายังนอวัด
ปอมไอ้ปอม ลืมวิชายังปอม
ปลาทับทิม
ลืมวิชาแล้วบ่
ปลาในครับ โอ้ย ปลาทับทิม ปลาทับทิม
ตัวเครื่องฮ้อนเบิดก่อนเด้อปอม
ปลาทับทิม
ฝั่งกะสั้นกะมื่น
ก๊อฟหมูเด้งเฮ็ดอีกแล้ว ก๊อฟหมูเด้งเฮ็ดอีกแล้ว กำลังปลดสิ่งปฏิกูลออกจากแห โอ้ย เว้าซะม่วนเลย สิ่งปฏิกูล <laughs> ถึงกะแท้ฮากหญ้านี่แหละครับ <laughs> สิ่งปฏิกูลก็ได้
บ่ได้ช็อตเด็ด
มันคือมันจะสั่งหือ มา หัวหน้าหยังก่อน หัวหน้าเจ้าชื่อหยังก่อน ภิรมย์เนาะ
อภิรมย์หลัก
ภิรมย์หลักคำเลยเนาะ
แม่นครับ ชื่อเฟซ เข้าไปนั่นเจ้าอยู่
ก็บ่ค่อยจำชื่อเพิ่นหน้าได้ แต่ว่าเห็นกันประจำแหละครับ อยู่ในเฟซ
บางคนทักผม เอ้า จักแม่นไผแล้ว <laughs> เพิ่นว่าบอกให้เอานะ เอานี่ เพิ่นว่าบอกให้พากับตอกมาให้ผม ไผวะเศร้า
นี่เด้ นี่ นี่ คนลาบปัน
นี่บ่ เรียกว่าผมเบิ่งกันอยู่ จักไผเป็นไผเนาะ
แล้วว่าอยู่ว่าเจ้าต้องมา ข้อยสิสั่งนั่นนำลาวว่าซั่นว่า
อันใดอีก เอา ข่อยก็เห็นอยู่
บอกเขาเอาไปเอาอ่ะ
เอ้า ข่อยบ่
ข่อยอุตส่าห์บอก ข่อยบอก ข่อยอุตส่าห์ลากแหเขาต่อซอย
ข่อยบ่บอกเขาไปเอา
หัวหน้าภิรมย์หลักคำนี่ แล้วอยู่ไสก็หัวหน้า อยู่
หนองบัวลำ
หนองบัวเลยเนาะ แล้วมาเมื่อคืนเลยครับ ประมาณจัก 3-4 ทุ่มแล้วออกจากบ้านเนาะ
ผมออกจากบ้านตี 3 ครึ่งมาฮอดนี่ 6 โมงครึ่ง 3 ชั่วโมงผมแล่นรถ เงินเจ้าของมาซั่น ตื่นสวย ตื่นเนี่ยปลุกแล้วปลุกอีกอยู่ ชั่วได้เราได้ออกบ้านตี 3 ครึ่ง 250 โลไหม
แม่น
แล่นรถ 3 ชั่วโมง
ฮอดไวอยู่
มาไกลกันแล้ว มาไกลกันแล้ว
เซียนกึมครับ
ขึ้นบ่ได้ เครื่องตันก็ยังว่า
พู้นไกลๆ ครับ เซียนกึมครับ
ได้รายได้เดือนละหลายปานใดครับ
โอ้ย เบิ่งเซียนกึมครับ เสียดายช็อตนี่ ก็บ่ได้ไปถ่ายกัน ฟังเอาเหยาะกันครับ หามขึ้นอยู่ข้างฝั่งพุ้น ลากขึ้นไปเลย อุ้ย บุ้ย ครับ ช็อตเด็ดจากกองปราบปลา เอา เฮามานำถ่ายเบิ่งฮอดไทเพิ่มพูนนะครับ กับเซียนใหญ่เพิ่น เซียนภิรมย์ ละคำเนาะหัวหน้าเนาะ จัดไป บะ ขึ้นมา มีตัวซอยนะครับ คุณนายเรา <laughs> ตัวซอยดึง สาวคุณนายสาว ดึงคุณนายดึง มาครับ ช็อตที่สิมาสิเป็นจั่งใด คือว่าจั่งซั่น คือว่าจั่งซั่นหัวหน้า สิแม่นอยู่บ่ สิแม่นอยู่บ่หัวหน้า สิแม่นอยู่บ่หัวหน้า โอ้ เอา เอา โอ้ อุ้ยครับ พี่น้อง โอ้ โอ้ย เหี่ยไปนำทางกับพ้องนั่นครับ โอ้โห อาญะเลยครับดอกนี้ โอ้โห เซียนภิรมย์ ละคำ สุดยอดเลยครับ กะโฮ กะโฮน่าจะ
มีปลาหยังแน่ครับ มีปลาหยังแน่
กะโฮ รุ่นโลกว่านะครับเนาะ แล้วก็นิล แล้วก็จีน
ครับ
จีน ปลาอมวยครับ ปลาอมวย มีอยู่ยี่สกนำอยู่
มานครับ มันมานแหนี่แหพระครับ
เอ้า
เอาฟังไม่หยัง
มีสลิดบางบ่อ เออ มีบางบ่อด้วยครับ สลิดบางบ่อ มีบางบ่อ
บางบ่อก็บ่มี
<laughs> บางบ่อก็บ่มี มีบางบ่อ
นี่ครับ
สลิดบางบ่อ
ครับผมพี่น้อง ดึงขึ้นมาไว้เหมือนกัน
ตะเพียน ตะเพียน ตะเพียนก็ใส่งามอยู่ครับ ตะเพียน โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดหัวหน้า สุดยอด สุดยอด โอ้
แหพระหมาน
แหพระ แหพระ
โอ้ <laughs> แหพระ แหพระแล้วอ่ะ
หมานตลอด
เหลืองอีหลีตลอด
แหนี่หมานตลอดครับผม
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ไปบาดนี้ โอ้เด้อบาดนี้เด้อ
เข้าท่าของเราอยู่
สุดยอด
ดอกเดียวก็เสียวได้ เออ ขึ้นชื่อเลยครับ เขาเอิ้นว่าเซียนดีๆนี่ต้อง เขาเอิ้นว่า ผมเคยใส่คำหนึ่งอยู่ว่า การเอาตัวรอดคือยอดเซียน ลาวก็น่าสิหนึ่งในหั้น กับการเอาตัวรอดคือยอดเซียน ต้องหม่องใดที่ว่าเข็ด ก็สามารถที่สิเอาปลาได้ นั่นก็คือเซียนอีหลีครับ หว่านแหก็มีหลายสายนะครับ บางสายสายสะอาดครับ บ่อยากงุมฝั่ง บางสายขี้คร้านหว่านแต่อยู่กลาง บ่อยากเข้าฝั่งก็มีครับ คือจั่งสวกมีเซียนนี่ครับ สิเอาแต่สายสะอาดอย่างเดียวครับ สิเอาปลาง่ายๆ แน่ เว้าบ่ทันขาดคำครับ โดดแพแล้ววานนี่ มาหาฝั่งดอกว่าซั่น นั่นๆๆๆ ผู้หนึ่งครับ เออ สาวบุญกอง สาวบุญกองสายสะอาดครับ
ดีหลายปานใด
ดีของเราครับ ดอกนี้ ดอกนี้ดี แต่เฮาก็เสียเวลาหลายเติบอยู่ มื้อหนึ่งอยู่กุดพันเฉียว มันสิมีเพิ่นหนึ่งแล้วมาตะ โกสุมครับ เขามาหอบปลาขึ้น ใช้เวลาอยู่หั่นชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่าพุ้นใด อุ้ย จะได้ปลาดอกนั้น 100 กว่าโล ปลาอีกำปลาหยังนี่หลายครับ การเอาเหยาะนี่สำคัญเติบอยู่เด้ครับ ถือว่าดี ผู้เอาเป็นก็คือหมานนะครับนะ กวมตอกวมหยัง กวมปลาเล็กๆน้อยๆ โอเค ถือว่าใช้ได้เลยครับ โอ้ กระโห้ใส่พอดีขายครับ กระโห้นี่เอาไปปาดชำแหละ ปลาจุ่ม เมนูปลาจีนเดี๋ยวไปเฮ็ดส้มครับ เฮ็ดส้มดีๆ แซ่บคือกันครับ นี่คือโรงสีไทยเพิ่มพูน มื้อนี้ผมกองปราบปลากับจอมยุทธสายเลีย ต้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามที่รับชมครับ ขอบคุณครับ